อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์หนึ่งหกแปดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ไฟหน้าวงกลมนะครับผม คันนี้ของแต่งท่วมๆนะครับ ปีคศสองพันสิบแปด แท้นะครับ คาร์บอนทั้งคันนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับ มาพร้อมท่อ เจ พี นะครับ ฟูลไทเทเนียมยกเส้นเลยนะครับ สวยมากนะครับผม เบาะแต่งนะครับ ครอบถังนะครับ คาร์บอนแน่นๆเลยนะครับ กันลื่นข้างถังนะครับ ปั๊มบนนะครับผม คาร์บอนหมดนะครับ quickshifter ครบหมดเลยนะครับคันนี้ กันดีดก็เป็นคาร์บอนนะครับ บังโซ่ ครอบอาร์ม ครอบเฟรมข้างอะไรคือคาร์บอนหมดนะครับ quickshifter ครบหมดนะครับ รถสวยมากนะครับ เลขไมล์สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ไมล์แท้นะครับ รถ service ตลอดนะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปสตาร์ทกันนะครับผม ไฟหน้านะครับ ยางเต็มนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้ใครหาอยู่ทัวริงนะครับ ของแต่งทุ่มๆนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ เงินสดลดได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ